สวัสดีค่ะ มีข่าวกีฬามานำเสนอ เปิดโผสิบสี่สาววอลเลย์บอลหญิงไทยลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทย สิบสี่ คนชุดสู้ศึก Women's World Championship สองพันยี่สิบห้า ซึ่งประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขันครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สามสิบสอง ชาติ แบ่งออกเป็น แปด กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีม เพื่อคัดหาแชมป์และรองแชมป์กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยมีแชมป์เก่าอย่างเซอร์เบียและทีมชาติไทยในฐานะเจ้าภาพร่วมชิงชัย รายชื่อทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า หัวเสา อัชราพรคงยศ ชัชชุอร โมกศรี สศิภาพร จันทรวิสูตร ดลพร สินโพ วริศรา ศรีทาเลิศ บีหลัง ธนัชชาสุขสด ทิมพิชยา กกรำ บอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข วิมลรัตน์ ธนพันธ์ ลิเบโร ปิยานุชแป้นน้อย กัลยรัตน์ คำวง เซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด ณัฐนิชาใจแสน ทีมเจ้าหน้าที่ ผู้จัดการทีม เอ็มเซงคัน หัวหน้าผู้ฝึกสอน เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกร ผู้ช่วยโค้ช พันจ่าอากาศเอกธีรศักดิ์นาประสงค์ อรอุมาสิทธิรักษ์ สมชายดอนไพรยอด สถิติ อมรินทร์บุญคง ธีรวรรณแสงอก โค้ชฟิตเนส เอกลักษณ์ปิติสา นักกายภาพบำบัด จุรีพรสุดชา แพทย์ประจำทีม นายแพทย์ประวิตร เปรมธีรสมบูรณ์ โปรแกรมนัดเปิดสนาม ทีมชาติไทยจะลงเล่นนัดแรกพบกับทีมชาติอียิปต์วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก มารอเชียร์สาวไทยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ